สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลอร์โซนสีนะครับ ตอนนี้เรามาเจอ คุณครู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 
คุณครูการไม่ใช่
ไหนน้องโซเฟียเหรอ น้องโซเฟียอยู่ไหน
น้องโซเฟียวันนี้ขอไปโรงเรียนก่อนสักหนึ่งอาทิตย์ค่ะ
แล้วคุณครูมาทำอะไรครับเนี่ย
คุณครูมาแบบมันเป็นโลกมันกลมค่ะอัศจรรย์อัศจรรย์อีกหนึ่งคน
ทำไมเหรอพาใครมา
โลกมันกลมก็ ลูกสาวบ้านเราโผล่อีกหนึ่งคนไงน้องฮักแพ
ใครเหรอใครเหรอ อ๋อน้องฮักแพงอ๋อเข้าเลยอ๋อน้องฮักแพง
ง จ้า น้องฮักแพงก็เป็นลูกสาวของแม่นมกั้นอีกคนหนึ่งมี
อ๋อ
น้องโซเฟียมีพี่ฮักแพงนะคะที่
อ๋อ
เข้าตาเข้าใจที่วาสนาบุญต้องกันกับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเรา
อ๋อเป็นมายังไงน้องฮักแพงเนี่ย
ก็เลย น้องฮักแพงก็เป็นมายังไงน้องฮักแพงก็มีความฝันอยากเดินตามฝันของตัวเองอยากขึ้นวงใหญ่ก็ทักเสร็จทักมาหาพ่อโจก่อนแล้วก็ทักหาแม่
อ๋อ อืม
แม่พาหนูมาหลังเวทีหาพ่อโจหน่อยแต่ตอนนั้นเราปิดไงพ่อโจปิดรับสมัครไง
อ๋อ อ๋อ
ปิดรับสมัครนักร้องแล้วทีนี้ก็
อ๋อ
ทักมาเรื่อยๆนางก็จะใช้ความพยายามนางก็ใช้ความพยายามของนางทักหาพ่อโจทักหาบอสโจอันนี้ต้องให้นางเล่า
อ่า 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 อ่า
ต้องให้นางเล่าว่าทักหาพ่อโจยังไง
เดี๋ยว ก่อนความเป็นมาเป็นไปของแม่ ให้เรียกว่าอะไรดีแม่นมหรือว่าแม่นม
แม่นมกัน
กับน้องฮักแพง
น้องพักแพงนี่เราเคยส่งน้องประกวดร้องเพลงเมื่อกี่ปีที่แล้ว
ประมาณ5 ปีที่แล้วจ้ะ
5 ปีที่แล้วก็มีโซเฟียประกวดด้วย
5 ปีแล้วคือตอนนั้นอยู่ป
ป .5 ป
ห้า
.5 ป .4 ป .4 ป .5 ประกวดร้องเพลงในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในร้อยเอ็ดในโพนทองเรา
ประกวดร้องเพลงตามงานวัด อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ตอนนั้นได้รางวัล Popular Vote ตอนขอพาดพิงไปถึงลูกในบ้านเรา
อ๋อ
วันนั้นมีพี่อิงอายก็คือพี่สาวของโซเฟียประกวด
อ่า
มีน้องไตรภูมิ
ขออนุญาตนะขออนุญาต
เนมได้ไหมเนมได้ไหมโอเค
เด็กเลย เรียวๆเราของเราเรียวๆ
ทีนี้ก็มีน้องฮักแพงแล้วก็มีน้องโซเฟียน้องสุดท้อง
อ่า อ่า
ก็ได้รางวัลกันทุกคนอยู่แต่เป็นคนละรุ่น
ตอนนั้นจำได้ไหมว่าประกวดร้องเพลงอะไร
ประกวดร้องเพลงที่ห้างสรรพสินค้าค่ะ
ฮะ
ประกวดร้องเพลงอะไร
ห้างสรรพสินค้าค่ะ
ตอนป
ร้องเพลงอะไร
อ๋อ
ห้าน่ะ
เพลงน่าจะเป็นเพลง
พูดอีสานได้นะ
เพลงอย่างเหรอ
เป็นเพลงหยังแม่
จากแม่ก็จำมัน5 ปีแล้วแม่ประกวดร้องเพลง5 ปี
เหรอ
แต่โซเฟียแม่จำได้ว่าประกวดร้องเพลงไอของพุ่มพวงกระแสกระแสเข้ามาสิโซเฟียแต่น้องพักแพงจำไม่ได้แต่นางได้
อ๋อ
Popular Vote
เอาปูราบู
Popular Vote คือคนใจมหาชนไง
อ๋อ
วันนั้นบ้านเราส่ง4 คน มีพี่เอิร์ธพิชิตพงศ์ที่ไปรายการหมอลำไอดอล
อ๋อ
บ้านเราปังทุกคนแล้วก็มีพี่อาย
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็มีน้องพักแพงแล้วก็มีน้องพรูมแล้วก็มีน้องสุดท้องก็คือโซเฟียอยู่แค่4
อ๋อ
ขวบหรือ5 ขวบตอนนั้น
ใช่ใช่ประมาณนั้นแหละ
5 ขวบ
แต่คนละรุ่นกับฮักแพง
กับพักแพงรุ่นโตโซเฟียก็ได้รอง2รอง3นี่แหละเป็นที่มาก็คือเด็กในเขตจังหวัดร้อยเอ็ดเขาก็จะมาอยู่กับเราเราก็จะเห็นแววเด็กก็จะเก็บมาเป็นลูกสาวส่งเสริมไปประกวดโน่นไปประกวดนี่เป็นต้นกล้าต้นเล็กๆพอโตขึ้นมาก็มีความฝัน
เออ อ่ามีความฝัน
ก็มาเต้นก็เป็นแดนเซอร์ด้วยไง
อ่า
ว่าเป็นแดนเซอร์กับแมกันก็เต้นตามงานลำซิ่งเหมือนโซเฟีย
เป็นแดนเซอร์ของแม่นม
ใช่ครับเป็นแดนเซอร์ตัวยืนแล้วอีกทีมหนึ่งมี2ทีมเซต A เซต
อ่า
B
อ่า
พักแพงก็เต้นอีกเซตหนึ่งกับพี่ต้าเนาะกับพี่ต้ากับพี่หนุ่มธนาชัย
อ่า ใช่เอานี้เอางี้ดีกว่า
กับแม่ต้า
จุดเริ่มต้น อันนี้เราพูดถึงกับแม่นมก่อนเนาะ
อืม
จ้ะ
อ่ะ ที่เราไปรู้จักแม่นมเรารู้จักได้ยังไง
พี่ต้านะเริ่มจากพี่ต้า
อ่า พ่อหนูเด้อจ้ะ
พูดภาษาอีสานได้
พ่อหนูไปฝากหนูไว้กับพี่ต้าจ้ะ พี่ต้าที่อยู่ แถวๆละแวกบ้านหนูล่ะจ้ะทีนี้
อ่า
หนูก็บ่รู้ว่า
พี่ต้าเป็นน้องฮักของแม่นม
หนูบ่รู้ว่าวงใหญ่ของพี่ต้าอีกวงหนึ่งก็คือ
อีหลาเมกาแดน
แม่กันเป็นคนดูแลจ้ะ แม่กันเป็นคนดูแลวง
อ่า
ก็คือวงหนูจะเป็นวงย่อยจ้ะ
แตกสาขาออกไป
อ๋อ
ก็แตกสาขาออกมาวงที่หนึ่งวงที่สองก็ทำชุดให้อะไรอย่าง
หนูก็เลย จ้ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าแม่นมคือเป็นผู้มีอิทธิพลทางร้อยเอ็ด
เงี้ย เอาสาธุเดิมไม่ได้ผู้คน
แม่นจ้ะ
เป็นผู้ที่ดูแลน้องๆส่งเสริมน้องๆใครมีความสามารถก็จะมาฝากหน่อยพาไปงานด้วยหน่อยอย่างเงี้ย
อ๋อ รู้จักแม่นมตั้งแต่ป
แม่น
โอ้
.5 แม่แล้ว
จ้ะ
5-6 ปี
หลังจากนั้นเป็นยังไงการ
ก็เป็นแดนเซอร์มาเรื่อยๆ
เป็นแดนเซอร์
จ้ะ
ถามจริงๆได้ค่าตัวเท่าไหร่ตอนนั้น
เป็นแดนเซอร์มาก่อนใช่ไหมคะ
เอาความจริงอย่ามองอย่ามองอย่ามองหน้าอย่ามองหน้าได้ค่าตัวเท่าไหร่
150 100
350 400ค่ะ แต่ละงาน
เหรอ 350 ของแม่ใช่ไหม
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะ
พอขึ้นมา400 500
กี่ปีมาแล้วคะ
ไม่มันก็ได้ทิปด้วยไงคุณมันก็ได้ทิปหน้าเวทีด้วยเขามีความสามารถร้องเพลงด้วยเขา
จ้ะ
เออ
ไปเต้นด้วยแล้วเขาก็ร้องด้วยไงแสนดี
เดี๋ยวครับ
เดี๋ยวขออนุญาตยืนตรงนะคะ
ร้องสิร้องสิเป็นนักร้องต้องร้องสิ
อยู่น้ำนก
ลองเลยค่ะสอบเสียง
อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล
คงไป ได้ทั้งมวล
ด้วยไทยล้วนไม้
เลียวมาก
โอ้บอกเห็นยังไงเห็นมาสุอย่างเลยนี่พี่น้อง
รัก
ร้องได้ร้องได้มันไม่ผิด
ไทยนี่รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขลาด
โอ้ถ้าคุณกับหลวงกัน
<laughs> คุณกระลอง
เอกราชจะไม่ให้ใครคมขี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติพลี
สลาเลือด
ถ้าโลกประเทศชาติไทยทวีไม่ใช่ชโย
เดี๋ยวเคยนำร้องเพลงชาติโรงเรียนป่ะเนี่ย
มาที่
บ่จ้ะ
น้องฮักแพงค่ะ
ก็คือมันร้องเพลงชาติมันไม่ผิดหรอกเนาะมันร้องเพลงชาติของประเทศไทยก็คือ2เวลาคือ8 โมงก็6 โมงเนาะมันก็ไม่ได้ผิดกว่าอะไรตอนเมื่อกี้ถึงไหนแล้วนะอ่ะเป็นแดนเซอร์
จ้ะ
แดนเซอร์ค่าแรงแดนเซอร์
เป็นแดน อ่า เป็นยังไงเป็นแดนเซอร์แล้วแม่นมเขาโหดร้ายกับเราไม่ดุเรา
มาก
ผมถามน้องถามน้องถามน้อง
ดุจ้ะ ดุแรงจ้ะแม่กัน เพราะว่าเพิ่นบอกสอน
ดูแฮงเอาจ้ะ
แบบอิหยังบ่ดีเพิ่นก็บอกแหมจ้ะ
อ่า
แล้วแต่กี้หนูก็เป็นเด็กน้อยหนูก็ขี้ดื้ออยู่จ้ะ
อ่าหนีบให้น้องหน่อยหนีบให้น้องหน่อย หนีบหนีบ
อืม
โอ้ความสามารถครบเลยค่ะพี่น้องร้องก็ได้เต้นก็ได้
ค่ะ
อันนี้เราสัมภาษณ์ที่ไหนมายังเรื่องนี้
ก็ทุกช่องอ่ะคุณช้าคุณชูช้าคุณอาช้าทุกช่องเขาก็ประมาณนี้เออได้ไม่เป็นไรหรอกมันคนละเวอร์ชันกัน
เออช้า ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เออคนละเวอร์ชัน
เออเราเวอร์ชันเรามีเพลงชาติไทย
แล้วแม่ดุยังไงแม่ดุยังไง
ดุก็แต่กี้หนูขี้ดื้อแหมจ้ะ บอกอิหยังก็บ่ค่อยฟังเพิ่น <laughs> บ่ค่อยรู้
ตามภาษาเด็กนั่นแหละ
ผู้อันนี้เพิ่นปานใดจ้ะ
มีหลายเซตไงมีรุ่นโตด้วย
เพิ่นก็เลยบอกเพิ่นดุ ดุแรงจ้ะ แต่ว่าก็เชื่อฟังความเพิ่นในซุมื้อนี้
แล้วจากแดนเซอร์มาเป็นนักร้องได้ไง
หนูมักร้องเพลงแต่น้อยจ้ะ ก็เลยอยากเริ่มฝันว่าอยากเริ่มต้นจากการเป็นแดนเซอร์จ้ะ เพื่อแบบว่ามันสิแบบพุ่งพุ่งพุ่งเป็นนักร้องได้จ้ะ
ไปเต้นด้วยก็ขอพี่เขาร้องด้วย check sound แทน
จ้ะ
คือแม่ไม่ได้ให้ร้อง
พี่เขา ก็ให้อนุญาตให้ร้องนะ
ไม่ใช่ตอนแรกอะตอนแรก
ก็ให้ร้องตั้งแต่ไหนแต่ไรเพราะเขาเป็นนักร้องประกวด
ทั้งเต้นทั้งร้องจ้ะ
ทั้งร้องด้วยทั้งเต้นด้วย
ไง นักร้องประกวดโรงเรียนด้วยนะ
อ้าวถ้าแต่เราเต้นอย่างเดียวเราได้ค่าตัวเท่าไหร่ถ้าเต้นอย่างเดียว
400จ้ะ
ถ้าร้องด้วย
ถ้าร้องน้ำดิจ้ะ
ถ้าร้องนำก็
ร้องนะบางทีก็ไม่ได้ไปขอเขาร้องแต่ก็ได้ทิปไง
500 จ้ะแต่ว่าได้ทิปหน้าร้านจ้ะ
อ๋อ
ทีนี้ถ้าเช็คก็เขาตัวเล็กไงมันยังตัวเด็กอยู่
อันนี้นานยังคะที่ว่าเป็นนักร้องเป็นแดนเซอร์
ก็ปัจจุบันนี้แหละก็ยังทาอยู่ปัจจุบันนี้ก็ยังทำอยู่ตั้งแต่ป.5
ตั้งแต่ป. 5 เลยจ้ะ
มา ตัวเล็กสุดคุณ สุด
อันนี้คือจุดเริ่มต้นที่รู้จักแม่นม
ๆแม่ใช่
จ้ะ
นะ
แล้วก็ทำทีม1ทีม2ทำกันไปกันมา
กุญแจสำคัญที่เราไขประตูให้ตัวเองมาอยู่สาวน้อย เกิดขึ้นเพราะอะไร
เกิดขึ้นเพราะว่าความสามารถของเจ้าของจ้ะ หนูบ่ได้เก่งจ้ะ แต่ว่าหนูพยายาม
อืม
อยากให้เป็นคือไอดอล
อืม
ซึ่งไอดอลของหนูก็เอื้อยอุ๋งอิ๋งจ้ะ หนูอยากหาเงินช่วยพ่อช่วยแม่
อืม
จ้ะ ก็เลยพยายามเอาจ้ะ
คือตรงนี้เนาะเราที่มาสัมภาษณ์ตรงนี้คือเราแค่อยากรู้จุดเริ่มต้นระหว่าง
ความพยายามของน้องเลย
คือตกใจว่าเอ้า
ทำไมเจอแม่นม
แม่นมมาได้ยังไง
ก็อยู่บ้านติดกัน
แม่นมมาได้ยังไง
ก็ความพยายามคุณแม่ก็บอกว่าบอสเขาปิดรับสมัครแล้วนะลูก แล้วก็แอบนอยอยู่แล้วก็ทักมาเรื่อยๆทักมาจนบอสรับ
อะไรที่คิดว่าเรามาอยู่จุดตรงนี้ได้ บันไดยังไม่ถึงก้าวแรกเลยนะแค่ครึ่งก้าว
ใช่
อะไรที่ทำให้เราคิดว่าเราอยู่ตรงนี้ได้
วันนี้แม่ทำอะไรกิน
ความพยายามจ้ะความพยายามของ
ความพยายาม
โอเค
หนู ตอนแรกหนูก็เบิดหวังแล้วจ้ะ หนูคิดว่าจั่งใดพ่อเพิ่นก็บ่รับดอกจ้ะ เพราะว่านักร้องในทีมเพิ่นเต็ม
แม่ได้ไง
หนูก็พยายามมาเรื่อยเรื่อยจ้ะ อยากให้เพิ่นลองฟังหนูร้องสักนิดหนึ่ง
อ่ะนะเดี๋ยวเราก็เจอกันเรื่อยๆเนาะเอาตอนนี้ฝาก
จ้ะ
เลย
ฝากทุกอย่างนะลูก
ฝากตัวเราเลย
ฝากหนูแหน่เด้อจ้า หนูอยู่ในครอบครัวสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วตอนนี้ เป็นน้องใหม่ เป็นน้องเล็กสุดในวงจ้า ก็อยากให้พ่อแม่แม่เปิดใจให้โอกาสหนูเฮ็ดในสิ่งที่หนูรัก หนูสิเฮ็ดให้เต็มที่จ้า
นะครับวันนี้เนาะวันแรกนะ
จ้า
วันแรกเอาแม่นมฟังหน่อยสิ
แรกแล้วก็ ก็ไม่มีอะไรบ่มีอย่างหลายค่ะเพราะว่าเขากะ ฮักอุ๋งอิงฮักวงฮักครอบครัวสาวน้อยฮักโซเฟียฮักรักทุกคนในวงสาวน้อยเรารักศิลปินสุผู้สุคนกะฝากน้องฮักแพงคนหนึ่งนะคะฝากไว้น้ำในวงสาวน้อยเฮาให้โอกาสน้องให้โอกาสต้นกล้าต้นอีกต้นหนึ่งที่พ่อโจเอามาบอมไว้เซ็น
จะเจริญ
ใช่เซ็นสัญญาเป็นที่เรียบร้อยอยู่กันยาวๆเลย9 ปีก็จะสร้างสรรค์ผลงานเพื่ออีกวงสองของเราด้วย
ใช่ครับ
ก็เลี้ยงช่วยกันดูแลช่วยกันเด้อฝากน้ำ
นะครับโอเคนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับน้องคำฮักเพลงแล้วก็แม่นมเนาะ
ทุกคนทุกคน
เดี๋ยวต่อไปนี่จะมีศิลปินชายจากแม่นมบ้างหรือเปล่าเนี่ย
อันมีแน่นอนค่ะ
เดี๋ยวเราติดตามนะครับ
รอโอกาสมีแน่นอนปังๆแน่นอน
โอเคขอบคุณทั้งสองคนมากนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณจ้า
โอเคค่ะขอบคุณทุกช่องขอบคุณ